จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้ารับชมเห็ดนางฟ้าภูฐานนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บใหม่ๆ นะจ๊ะเนาะ กำลังเก็บใหม่ๆ สดๆ นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะจ๊ะเนาะ สิเก็บส่งพ่อค้าช่วง 6 ทุ่มนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่นะจ๊ะ อันนี้เก็บสดๆ เลยเด้อจ้ะเนาะ ก็ประมาณ 20 ถึง 30 โลนะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ ในกล่องโฟมนี่ก็สิมีประมาณสามกล่องเด้อพี่น้องเนาะ นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวตัดเรียบร้อยนี่ก็สิใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิส่งตอนกลางคืนนะจ๊ะเนาะ อากาศช่วงนี้ก็เป็นแบบหนาวๆ เย็นๆ นะพี่น้องเนาะ เห็ดนางฟ้าเขาก็สิออกดีพอสมควรนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือโรงเรือนใหม่นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นชุดที่สามแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ยังให้ผลผลิตดีอยู่จ้ะ กำลังก็ให้ดกพอสมควรอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ กำลังสดๆ ใหม่ๆ นะจ๊ะเด้อ ต่อรอบนี่ก็สิประมาณ 100 กว่าโลนะจ๊ะพี่น้องเนาะ 100 กว่าโลต่อรอบนะจ๊ะ อันนี้ชุดที่สามนะจ๊ะเนาะ กำลังเก็บใหม่ๆ สดๆ นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือมาตัดขาเด้อจ้ะเด้อ ตัดขาเรียบร้อยแล้วก็สิใส่ถุงนะจ๊ะเนาะ ถุงละ 2 โลเด้อจ้ะ ถุงละ 2 โลจ้า เพื่อส่งพ่อค้าตอนกลางคืนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวคันมีเห็ดสวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า